สวัสดีค่ะ NutCha DIY นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาทำ พวงเชอรี่กันนะคะ เอาไว้ติดกับ ผ้าโพกผมหรือทำพวงกุญแจอย่างนี้ก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะใช้เข็มเบอร์ เข็มหัวทองของทิวลิปนะคะ เบอร์ 3/0 ค่ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอเคค่ะ เราก็เริ่มด้วยห่วงนะคะ ขึ้นต้นเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ หรือว่าห่วงเมจิกริงเนาะ เราก็ล็อกไหม1ครั้งค่ะ โซ่หนึ่ง ถัก X ลงไปในห่วงนี้6ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ X หรือว่าคอทอนะคะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ เราก็ดึงเส้นสั้นนะคะ ให้มันชิดกันแบบนี้เนาะ 6x แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ C กับหลักแรกค่ะเพื่อนๆ C กับหลักที่1แบบนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย พอ C เสร็จนะคะ แถวที่2เราจะโซ่1นะคะ แล้วก็ถัก V นะคะ V คือการถัก x 2ตัวในหลักเดียวกัน การถัก x 2ตัวในหลักเดียวกันนะคะ เราขึ้นโซ่1แล้วเนาะ เริ่มค่ะ x ที่1 x ที่2เป็น 1v นะคะ เราจะถักแบบนี้ไป6ครั้งนะคะ 1นะคะ 2 3นะคะ 4 5นะคะ แล้วก็ x อีก2ตัวในหลักเดียวกัน หลักสุดท้ายก็จะเป็น6นะคะเพื่อน แล้วเราก็จะ C นะคะ กับหลักแรกค่ะ ก็คือรอหอเลื่อนห่วงหรือว่า C นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปแถวที่3ค่ะ โซ่1นะคะ เราจะถัก x นะคะ ลงไป หลักละ1ตัวนะคะ หรือหลักละ1ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด12ครั้งนะคะ 2 3 4 5 6 7นะคะ 7 8 9 10นะคะ 11 12นะคะ เราก็ C นะคะ เราได้3แถวแล้วนะคะ 1 2 3 แถวที่4 แถวที่5เราก็จะถัก x ครั้งละ1ตัวเหมือนกันค่ะ ไปถักให้ถึงแถวที่5แล้วกลับมาเจอกันจ้า นี่ค่ะพอถักถึงแถวที่5นะคะ พี่ณชาก็ C เรียบร้อยแล้วเนาะ C แล้วก็โซ่1ค่ะ แถวนี้เราจะถัก A นะคะ คือเรารวบ2หลักให้เป็นหลักเดียวกันนะคะ ดูนะคะ ก็คือ หลักแรก1ครั้ง แล้วก็หลักที่2 1ครั้ง แล้วก็รวบนะคะ เราจะเรียก 1A นะคะ จะทำ A ทั้งหมด6ครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ ดึง 2นะคะ 2A แล้ว 3นะคะ 4นะคะ 5นะคะ แล้วก็ 6แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยัดใยสังเคราะห์เข้าไปก่อนนะคะ โอเค ค่ะเราก็ยัดใยพอประมาณนะคะ แล้วเราก็จะ C กับหลักแรกนะคะ เพราะว่าถ้า C ก่อนมันจะยัด ลำบากนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เพิ่งได้5นะคะ เราก็6แบบนี้นะคะ เราก็ C กับหลักแรกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดไหมยาวนิดนึงนะคะ เอาไว้เย็บ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ2ลูกเนาะ เชอรี่ก็มี2ลูกนะคะ โอเค เราไปทำชิ้นต่อไปเลยค่ะ โอเค ต่อไปแล้วทำ ก้านนะคะ เราก็เริ่มนะคะ ขึ้นโซ่ทั้งหมด ล็อกไหมก่อนนะคะ หรือว่า slip knot เนาะ ขึ้นโซ่ทั้งหมด22โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ แล้วก็21 22 22นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหม ประมาณนี้นะคะ อันนี้เอาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปมาทำใบกันจ้า เราขึ้นทั้งหมด15โซ่นะคะเพื่อนๆ เริ่มค่ะ สลิปน็อตก่อนนะคะ ล็อกใหม่นะ แล้วก็15โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ พอขึ้นครบ15โซ่นะคะ เราก็ C นะคะ C ในหลักที่2ถัดจากหัวเข็มนะคะ ก็คือเราห่อเลื่อนผ่านแบบนี้นะคะ C 1ครั้ง ต่อไปเราก็ถักคอทอหรือควักธรรมดาหรือว่า X นะคะ ในหลักโซ่ถัดไป แล้วเราก็จะถัก T 3ครั้งนะคะ T ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มเข้าไป ในหลักถัดไปดึงไหมขึ้นมานะคะ มี3ห่วงบนเข็มนะคะ เราก็จะดึงลอดทั้งหมดนะคะ1ที 2ทีนะคะ แล้วก็3ทีค่ะ พอได้3ทีแล้วเราก็จะ 1x นะคะ หรือ1คอทอนะคะ 1x แล้วก็ 1c นะคะ ก็คือจิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมลอดผ่านแบบนี้ ก็จะได้ครึ่งใบแรกแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราก็ 1c เหมือนเดิม 1c คู่กันเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้วย x ค่ะเพื่อนๆ 1x แล้วก็ควัก t นะคะ 3ครั้งนะคะ ก็คือ 1 t 2 t นะคะ 3นะคะ แล้วเราก็ 1x ค่ะเพื่อนๆ 1x แล้วก็ c ค่ะ 4 นะคะ เราก็จะครบ 15 ต่อไปเราจะถักกลับนะคะเพื่อนๆ เราก็จะโซ่1ก่อนนะคะ โซ่1แล้วเราก็จะทวนแพทกลับเลยนะคะ ก็คือ C นะคะ แล้วก็เก็บไหมตัวนี้ด้วยเนาะ 1C นะคะ แล้วก็คือ x นะคะ 1x หรือควักธรรมดา 1x แบบนี้นะคะ แล้วก็ T 3ครั้งนะคะ 1 2นะคะ แล้วก็3ค่ะ3ทีเสร็จนะคะ เราก็จะ x นะคะ หรือควักธรรมดานะคะ1ครั้ง x แล้วก็จะจบด้วย c ค่ะ สังเกตว่าจะตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็ 1C อีก1ครั้งค่ะ ต่อไปก็จะ x นะคะเพื่อนๆ x พอ x ปุ๊บนะคะ เราก็จะถัก T 3ครั้งนะคะเพื่อนๆ1นะคะ 2 3นะคะ 3 ที แล้วก็ x นะคะ x แล้วก็ c ค่ะเพื่อน จบด้วย c นะคะ c โอเค เราก็จะได้ใบทั้งหมดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็โซ่1ค่ะตัดไหม ส่วนประกอบทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บประกอบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลยนะคะ เราก็จะไปติดกับสิ่งต่างๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้NutCha DIY ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ